ขณะนี้เราอยู่ในช่วงฤดูกาลของการรายงานผลการดำเนินงานนะครับสำหรับงวดปี 2568 ก็ล่าสุดนะฮะเป็นโรงไฟฟ้าใหญ่นั่นก็คือ Global Power Synergy หรือว่า GPSC
ครับ
โดยคุณพันนพรศาสนนันท์นะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของทาง GPSC ก็เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานในงวดปี 2568 ซึ่งทั้งปีมีกำไรสุทธินะฮะอยู่ที่ 6,399 ล้านบาทก็คิดเป็นการเติบโตนะครับ 58% เมื่อเทียบกับปี 67 ขณะที่ตัวรายได้รวมนะครับลดลงประมาณ 6% มาอยู่ที่ 84,916 ล้านบาทนะฮะแต่เนื่องด้วยการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแม้ว่ารายได้รวมจะลดลงนะฮะแต่กำไรสุทธิก็ถือว่าเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญครับ
นะครับแล้วก็ถ้าไปเจาะในแง่ของไตรมาส 4 นะครับว่าปรากฏว่าไตรมาส 4 มีกำไรสุทธิ 1,498 ล้านบาทนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 50% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับแต่ก็ปรับตัวลดลงประมาณสัก 14% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปี 68 นะครับขณะเดียวกันรายได้รวมในไตรมาส 4 อยู่ที่ 19,465 ล้านบาทก็ลดลงประมาณสัก 10% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ลดลงประมาณ 10% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปี 68 ด้วยกันนะครับ
โดยกำไรในปี 68 ที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นมานั้นนะครับก็หลักๆมาจากเงินปันผลรับแล้วก็ส่วนแบ่งกำไร จากเงินลงทุนในบริษัทร่วมและการร่วมค้านะครับประมาณ 1,579 ล้านบาทก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับถึง 220% หลักๆนั้นมาจากกรณีของโครงการไซยบุรีพาวเวอร์นะครับที่มีผลประกอบการดีขึ้นจากปริมาณการผลิตไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นตามปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นนะฮะจากปรากฏการณ์ลานินญาในช่วงปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะในปี 67 ช่วงไตรมาส 3 นะฮะก็คือ
อือฮึ
ไตรมาสที่หยิบจับมาเปรียบเทียบนั้น มีการหยุดเดินเครื่องนะฮะในโครงการไซยบุรีพาวเวอร์ไปถึง 17 วันนะมันก็เลยทำให้ถ้าไปดูผลประกอบการเทียบเคียงแบบ
อ่า
year on year
อ่าอ่าครับ
นะฮะมันก็จะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นขณะที่ในปีที่ผ่านมานั้นมีการเดินเครื่องตามปกติตลอดทั้งปีแล้วก็นอกจากนี้นะครับในส่วนของบริษัทราชบุรีพาวเวอร์จำกัด มีการรับรู้กำไรทางบัญชีนะฮะเข้ามาจำนวน 515 ล้านบาทโดยเป็นผลจากการเข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุนในสัดส่วน 9.37% ก็ทำให้สถานะนะฮะของราชบุรีพาวเวอร์ก็เปลี่ยนไปนะฮะจากเงินลงทุนในตราสารทุนก็กลายมาเป็นบริษัทร่วมณขณะนี้โดยมีมูลค่ายุติธรรมของเงินลงทุนที่สูงกว่าราคาเข้าซื้อตามสัดส่วนดังกล่าว พร้อมกันนี้นะฮะไปดูนอกประเทศที่ Avada Energy
ครับ
เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่อินเดียใช่ไหมพี่สุประชัย
ครับก็ถือว่ามีผลประกอบการที่ดีขึ้นนะครับตามปริมาณการผลิตไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นจากโครงการที่เริ่มมีการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์เนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการรับรู้รายได้ทางภาษีนะครับในช่วงของไตรมาส 2 ของปี 68 ด้วยนะครับจากผลขาดทุนที่เกิดจากการไถ่ถอนตราสารก่อนกำหนดในช่วงปี 2564 นะครับขณะเดียวกันฮะก็ยังมีตัวของ CFXD นะครับซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่งที่ไต้หวันนะครับก็ผลประกอบการก็อาจจะปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากว่าภายหลังจากการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ในช่วงของไตรมาส 1เนี่ยมีกังหันลมบางส่วนอยู่ในระหว่างการซ่อมบำรุงก็ส่งผลให้กำลังการผลิตไฟฟ้าอาจจะ ลดลงนะครับรายได้ก็ถือว่าต่ำกว่าปกติอันนี้ถือว่าลมที่ไต้หวันเนี่ยถือว่าอาจจะเป็นตัวกดดันอยู่นะครับ
ถ้าไปดูในแง่ของฐานะการเงินบริษัทโดยรวมนะครับณสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม ก็มีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้น 264,259 ล้านบาทและมีหนี้สินรวมครับ 147,823 ล้านบาทนะครับขณะที่ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 116,463 ล้านบาทนะฮะแล้วก็มีอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นที่ 0.76 เท่า
อ่า
นั้นในแง่ของ DE ratio ก็ถือว่ายังคงต่ำอยู่
อืม
มากๆนะครับก็ผลประกอบการที่ออกมานะฮะก็ถือว่า
ครับ อือฮึ
in line และอาจจะดีกว่าที่คาดอยู่เล็กน้อย
อ่าฮะใช่
นะฮะสำหรับทาง GPSC
อืม
นะก็ดูหลายส่วนนะฮะก็จะมีพัฒนาการนะฮะที่เกิดขึ้นอย่างตัวของไซยบุรีพาวเวอร์ที่ผลประกอบการดีขึ้นนะฮะ ในส่วนของลมที่ไต้หวันอันนี้เองก็อาจจะต้องจับตามองว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะพลิกฟื้นสถานการณ์กลับมานะฮะสร้างกำไร
ครับ อือฮึ
ให้กับทาง GPSC เนี่ยได้มากขึ้นหรือไม่นะฮะเนื่องจากว่าถ้าไปดูเอาไตรมาส 4อย่างเดียวมันก็เป็นปัจจัยกดดันอยู่แต่โดยรวมนะฮะก็ถือว่าองคาพยพทางธุรกิจก็ดำเนินการนะฮะไปได้ด้วยดีนะในเกือบจะทุกๆส่วนเลยครับ
ครับ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ GPSC เขามีปันผลด้วยนะครับถ้าปันผลทั้งปีเนี่ยเขาจะจ่ายอยู่ที่1บาท45สตางค์แต่ว่าเนื่องจากว่าระหว่างการเขาจ่ายไปแล้ว50สตางค์ก็จะเหลือในงวดของครึ่งปีหลังนะครับ95สตางค์ด้วยกันนะครับก็ขึ้นเครื่องหมาย XD ในเดือนนี้เลยนะฮะ25 กุมภาพันธ์แล้วก็จ่ายเงินปันผลวันที่22 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ
ก็ล่าสุดมีทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะครับที่ภายหลังจากบริษัทมีการรายงานงบออกมานะครับก็ได้มีการออกมากำหนดคำแนะนำซื้อ
ครับ
หุ้น GPSC ให้ราคาเป้าหมาย 46 บาท
อือฮึ
พร้อมกับทางบริษัทหลักทรัพย์ Land and House นะครับกำหนดคำแนะนำซื้อเช่นกันให้ราคาเป้าหมายไว้น่าสนใจครับสูงกว่าทางฟิลิปอยู่ที่ 49 บาทต่อหุ้น
นะฮะก็ถือว่าถ้าดูจากราคาในปัจจุบันก็ยังถือว่ามีupside อยู่พอสมควรแม้ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาขานรับกับในแง่ของผลประกอบการอยู่นะในระยะสั้นเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณสัก 6-7% ไปแล้วนะครับ